พัตราภรณ์งามล้ำ ประจำชาติ ชุดพระราชนิยม สมสมัย สมเด็จพระ ราชินีนาถแห่งชาติ ไทย โปรดเกล้าให้ แต่งในงาน การพิธี ไทยเรือต้นคงคำแบบลำลองงามผุดพองสิ้นไหม สดใสสี เสื้อคอกลมแขนสามส่วน ยวนดี กระดุมมีห้าเม็ดเกตตระการ ไทยจิตรลดาผ้า เอยยกดอกเด่น กำหนดเป็นชุดกลางวัน อันภูมิฐานเสื้อแขนยาวยกคอคอ พอประมาณใช้ในงานเพื่อผู้ชายแต่งเต็มยศ ไท อมรินทร์และวิไล ใช้ยามคำ ผ้ายกทองแก้มกำคำสวยสดเสื้อสีสวนดุมลอย ปลอยงามงดอลงกดสร้อยธนิม ประพิมพันธ์ ไทยบรมพิมานงานเต็มยศเกียรติปรากฏระบินงามล้วนงามสรร บุพาจีบหน้านางเหมือนบางบานเจิดฉายชวน อาภรณ์ อ่อน อนง ไทยจากรีห่มสบายเปิดไหล่ฟ้า งามตรึงตราแลล้วนชวนไหลลง ผ้ายกทองจีบหน้านางอย่างบรรจง เข็มขัดทรงลงยาราชาวดี ไทยดุสิตพิจิตรบรรจง สวมเสื้อปักเลื่อมลายราวลายสี ภาษาจิตเด่นประดับ ทัดสุวมณีงามทวีเข็มขัดทอง กองประกาย ไทยจักรพรรดิของบุตร ที่สุดยิ่ง สบายยิ่งปักรุ่งรวงช่วงเฉิดฉายผมทับทับสังวานวัน พันนารายณ์งามคงไทยไทยประเทืองเรื่องรุจี ไทยสิวไลยผ้ายกทองผ้าทับเสื้อ งามอรุเรือเรา เชิดชวี ห่มผ้าปักลวดลายแยกลายงามสุดที่จะพรรณนา ศิวไล สตรีไทยทั้งมวลเอ่ยล้วนรำลึก น้อมสำนึกพระกรุณาธิคุณเอ่ยวิบูลย์สมัยเอ่ยยามนุ่งห่มสมพัก เอกลักษณ์ไทยประหลาดไกล ก้อง ทั่วสากล
ค่ะ อ่ะขอเชิญน้องๆยืนข้างหน้าแป๊บหนึ่งอยากจะให้ชมความงามของพัตราภรณ์หรือว่าชุดนะคะ ไทยพระราชนิยมนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนะคะ